สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะ เราก็จะมาหาคำตอบกันนะว่าสไตล์ไหนฮะ คือโนหนึ่งเจ้าแห่งการ pressing นะ ไล่กดดันไล่บีบคู่ต่อสู้ได้ดีที่สุดนะ วันนี้ฮะ เราก็จะมาหาคำตอบกัน โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาฮะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ สไตล์การเล่นที่ผมจะมาทดลองในครั้งนี้นะ ก็จะมีอยู่ สอง สไตล์ฮะ นั่นคือสไตล์ Position Game แล้วก็ Quick Counter นะ ในส่วนเอาไว้นั้นเอาไว้ก่อนนะสองสไตล์นี้ฮะเริ่มจากสไตล์แรกฮะ นั่นคือสไตล์ที่ทุกคนว่านั้นเป็นการไล่ pressing ที่ดีที่สุดนั่นคือสไตล์ Quick Counter หรือว่าการสวนกลับเร็วฮะ นี่ฮะก็จะเป็นโค้ชแฟรงค์ไลกะนะที่มีการเล่นสไตล์เอาไว้อยู่ที่ แปดสิบเก้า และอีกหนึ่งสไตล์ฮะนั่นคือ Position Game นะ สไตล์ที่ สอง ที่ผมจะมาทดลองฮะนี่ก็คือโค้ชฮันซี่ฟลิกนะ ที่ผมจะมาทดลองฮะก็จะเป็นสไตล์ Position Game นะ หรือว่าเน้นการครองบอลอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะนี่ฮะก็ประมาณนี้นะสองสไตล์ที่ผมจะมาทดลอง ในส่วนของแผนทดลองฮะก็จะมาด้วยระบบ ห้า สอง สาม นะ ก็จะเป็นแผนของ base team setting Tottenham Hotspur นะ โดยสไตล์แรกที่ผมจะเล่นนั้นก็จะเป็นสไตล์ Quick Counter นะ แล้วก็ครึ่งแรกนั้นผมก็จะเล่นแบบเปิดดักล้ำหน้า ในส่วนครึ่งที่ สอง ผมก็จะเล่นแบบปิดดักล้ำหน้า และในเกมที่ สอง ก็จะเป็นในสไตล์ Position Game ผมก็จะทำเช่นเดียวกันนะ ในส่วนการตั้งค่าการเล่นนะ ผมก็จะปิด Smart Assist ไว้นะ นี่ครับประมาณนี้ คือผมก็จะปิด Smart Assist ทั้ง สอง สไตล์ แล้วก็การเปลี่ยน cursor นะ ผมจะจัดเป็น auto เลยนะ นี่ แล้วก็สไตล์การคุมการตั้งรับเนี่ยผมก็จะเป็นสไตล์กดดันหรือว่า pressing นะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด พี วี พี เรียบร้อยแล้วนะ สไตล์แรกที่ผมจะเล่นนะ ในเกมแรกก็คือสไตล์ Quick Counter ในครึ่งแรกผมก็จะเปิดดักล้ำหน้า ในส่วนวิธีการเข้าบอลนะ ผมก็จะกดปุ่มกดดันค้างไว้เลยนะ โดยที่ผมจะไม่เปลี่ยน cursor นะ คือว่าผมจะให้เป็น cursor อัตโนมัติเปลี่ยนตัวเองนะ นี่ฮะ ผมก็จะเล่นเกมรุกแบบไม่หวังผลชนะเลยนะ ในเกมนี้นะ ก็เล่นแบบจะให้ดูจะจ๋าว่าเกมรับเป็นยังไง นี่ฮะ อ่า ในส่วนเกมรุกก็เกมรุกไปนะ นี่ฮะบอลอยู่ที่สองบินก็สับหลอดม่วงเลย โอเค เรียบร้อยฮะลูกนี้ เกมนี้ผมจะไม่หวังผลชนะแพ้อะไรก็ช่างมันนะ แต่ว่าผมจะให้ดูตรงที่การไล่ pressing นะ หรือว่าการไล่กดดัน เห็นไหมฮะ ผมก็จะกดปุ่มกดดันค้างไว้เลยนะ แล้วให้สังเกตนะ เห็นไหมฮะ การเข้าถึงตัวเนี่ย มันดูแบบหลงเหลงยังไงไม่รู้นะ แล้วก็เรียบร้อยไปเห็นไหมฮะ อ่า ให้จำเกมแรกเกมนี้ไว้นะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบในเกมที่สองที่ผมจะเล่นในสไตล์ Position Game อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ นี่ฮะ ก็เกมรุกก็ตามสไตล์ฮะ บอลอยู่ที่ดูโนเมนเดส นี่ โอเค กดไล่บอลค้างไว้เลยฮะ หรือว่ากดดันค้างไว้นะ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน cursor นะ ผมเอ่อตั้งค่าเป็น cursor แบบอัตโนมัติไว้ นี่ฮะ ก็กดไล่เลย นี่ปึ๊บปึ๊บทำชิ่งหนึ่งสอง ไม่ผ่านบอลอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่แทงมาลูกนี้ให้ซองเฮอร์มินขอสับอีกทีนึงก็เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ สไตล์ quick counter มันเล่นในสไตล์แทงช่องได้ง่ายอยู่แล้วนะ อ่ะ กดปุ่มกดดันหรือว่ากดปุ่ม pressing ค้างไว้เลยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บอ่า มันก็ได้บอลอยู่ แต่ให้สังเกตดีๆนะ เออ ว่า เวลามันกว่ามันจะถึงบอลเนี่ย ระยะห่างมันไกลมากเลยนะ อ่า ดูฮะ ดูการไล่ pressing ฮะ อันนี้ผมกดปุ่มกดดันค้างไว้ แล้วก็ปิด Smart Assist แล้วก็เปิดกับดักล้ำหน้าไว้ฮะ ในครึ่งแรก กดไล่เลยปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เอาไม่อยู่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนักเตะเราเนี่ย ยืนชิดเลยนะ แต่ว่าทำไมฮะทำไมถึงเข้าถึงตัวไม่ได้ฮะ เออ พอเข้าใจหรือยังฮะ อันนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ แทงมา โอเค เสียบอลเหมือนที่ชาบี้ลองโซ่ ทำที่หนึ่งสอง เป็นหลุดฮะ นี่ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน cursor เองนะ ย้ำทีหนึ่งนะ ผมใช้เป็น auto นะ แล้วผมก็จะทำทั้งเหมือนกันทั้งสองเกมเลย บอลอยู่ที่อเดยามี่ ไล่ pressing นะชาบี้รองโซ่ เห็นไหมฮะ เขาแก้ press ได้เลยนะ เห็นไหม เขาแก้ press ง่ายมากเลยนะ เออ จากปกตินะ ถ้าทำตามความเข้าใจเรานะ สไตล์ที่ pressing ที่น่าจะดีที่สุดนะ คือ quick counter ฮะ เห็นไหมฮะ ที่เราเข้าใจกันมานะ ทีนี้ผมก็เลยก็มาหาข้อโต้แย้งกันนะว่ามันไม่ใช่ฮะ มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ นั่นคือ position game แล้วนะ ก็ถือว่า spoil เลยแล้วกันฮะ นี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ เห็นไหม เข้าถึงตัวยากเลยเห็นไหมฮะ เขาแก้ press ได้ตลอด ปึ๊บปึ๊บ double touch หนึ่งที โอเค ดักได้ อันนี้ผมก็เล่นเกมรับเหมือนเออ ไงอะเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งเออเหมือนเพิ่งเริ่มเล่นเลยแล้วกันนะเนี่ยคือโดยการกดปุ่มกดดันค้างไว้เห็นไหมก็เสียให้ลูกที่สามอะ เห็นไหมฮะแต่ละลูกที่เจอก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม อ่าโอเค ก็ประมาณนี้ฮะมาอยู่ที่เอ็งโกโลกองเต้ กองเต้พยายามไล่ press แหมไม่จนฮะ
There will be three minutes added time.
ปึ๊บปึ๊บโอเค ดักสวย บอลที่อเดยามี่ฮะ อืม แก้ press โคตรง่ายเลยนะ นี่ฮะปึ๊บปึ๊บแทงมา ออกข้างมาฮะ คอสมาลูกนี้โอเคเกียร์ทิ้งไปได้ แล้วก็จบครึ่งแรกไป ทีนี้ฮะในครึ่งที่สองฮะผมก็ได้ทำการปิดดักล้ำหน้านะในครึ่งแรกผมเปิดดักล้ำหน้าทีนี้ฮะในครึ่งที่สองผมก็ทำการปิดดักล้ำหน้านะแล้วมาดูผลกันนะว่าเป็นยังไงฮะ นี่ฮะก็ หลุดล่อยเหมือนเดิมนะเกือบโดนหม่งเข้าฮะลูกนี้ ก็เหมือนเดิมฮะในครึ่งที่สองนะผมก็จะเป็นการเข้าบอลแบบง่ายๆเลยคือการเออ ใช้การกดปุ่มกดดันค้างไว้เลยฮะไม่มีการเปลี่ยน cursor ใดๆทั้งสิ้นนะผมก็จะให้ เออบอทมันเปลี่ยนเองนะผมก็ตั้งค่าเป็นอัตโนมัติไว้ อ่าในเกมรุกก็อีกอย่างหนึ่งแล้วกันฮะ นะฮะการปิดดักล้ำหน้าฮะในเกมรุกนะมันก็จะลดประสิทธิภาพลงแล้วก็ speed บอลลดลงนะ แหมเคลียร์มาลูกนี้ฮะ ไล่ press ฮะไล่ยังไงก็ไม่จนก็โดนอีกฮะลูกที่สี่ อันนี้เล่นผมเล่นแบบไม่เอาอะไรเลยนะเออจะเล่นเอาเกมรับอย่างเดียว บอลอยู่ที่เอ็นโกโลกองเต้ อ่าอีกทีสวย ปึ๊บปึ๊บแหมเจอดักบอลง่ายฮะบอลอยู่ที่ดิยุบฮะแทงมาโอเค แหมบาเลซี่ฮะตัดมาลูกนี้ไล่ press ฮะ เห็นไหมฮะก็ยังไล่ไม่จนอีกอยู่เห็นไหมฮะ เออไล่ยังไงก็ไล่ไม่จนฮะ จนจนในที่นี้หมายถึงว่า เออเขาแก้ press ได้อะพูดง่ายนะมันถึงตัวเขาช้า ถึงถึงตัวแล้วก็แย่งบอลไม่ได้นะ ถ้าให้สังเกตในครึ่งแรกเห็นไหมฮะ มันมีหลายลูกนะที่ตัวนักเตะผมอะถึงตัวเขาแล้วนะแต่ว่าทำไมแย่งบอลไม่ได้ฮะ เออตรงนี้นี่แหละปัญหาฮะ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม นี่ บอลอยู่ที่โทนี่ดาม ไล่ press ฮะไล่ press แหมโงหัวไม่ขึ้นฮะ เจอดักฮะบอลอยู่ที่ยวนคราฟ อืมคล่องเหลือเกินฮะโทนี่ดำไล่ press เลย เอเดยามี่ ไมเคิลนูนเซ่ยกมาลูกนี้เจอฟาโอคานาวาโล ไล่ pressing ฮะกดปุ่มไล่ pressing ค้างไว้เลยปึ๊บปึ๊บเห็นไหมแหมกว่าจะได้บอล มันก็ดูดีขึ้นนะ ดูดีดูดีขึ้นกว่าในครึ่งแรกนะถ้าเราจะไล่ pressing กันจริงๆนะ เปิดมาฮะลูกนี้ บอลอยู่ที่เอ็นโกโลกองเต้ชาบี้ลองโซฮะไล่ press ฮะ แหม เข้าไม่ถึงตัวจริงๆฮะลูกนี้ก็น่าจะเรียบร้อยหากเข้าในมาก็เรียบร้อยฮะลูกนี้ โอ้โหเข้าไม่ถึงตัวฮะ นี่ถ้าใครสังเกตดีๆนะ มันเข้าถึงตัวแล้วนะ แต่ว่ามันแย่งบอลไม่ได้นะ บางคนว่าอาจจะเป็นที่ตัวนักเตะหรือเปล่านะ ค่าพลังนักเตะในการเล่นเกมรับไม่ดีพอหรือเปล่า เออ ไอตรงนี้เดี๋ยวมาดูในเกมที่สองแล้วกันนะ ค่อยว่ากันนะ ผมก็ใช้ตั้งแต่ชุดเดิมนี่แหละ โอเคบอลอยู่ที่เอ็นโกโลกองเต้ แหมเจอดักอีกแล้วฮะ ไล่ press เลยง่ายๆฮะ ปึ๊บปึ๊บแต่ว่าผมไปลงแรงจริงๆนะ ผมไม่ได้เล่นแบบนี้นะ เออ มันก็จะเล่นเออ ไล่ pressing หนักกว่านี้นิดนึงนะ แต่ว่าไม่ใช่เล่นไล่ pressing มั่วแบบนี้นะ นี่ฮะไล่ press เห็นไหมฮะ กว่าจะได้บอลแต่ละทีนี่ยากลำบากเหลือเกิน บอลอยู่ที่เอ็นโกโลกองเต้ ชาบี้รองโซ ดิยุฟ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม
Two added minutes has been indicated.
เออ ไล่ยังไงก็ไม่จนฮะ พยายามไล่อีกทีนึง ออกข้างมา ปึ๊บสวยแล้วก็น่าจะจบเกมฮะลูกนี้ โอเคฮะก็จบเกมไปฮะทีมเราก็แพ้ไปฮะห้าประตูต่อสองโอเคฮะทีนี้ฮะในเกมที่สองครับผมก็จะทำการเปลี่ยนโค้ชนะ โดยจะใช้เป็นโค้ชสไตล์ Position Game โค้ชที่ผมจะใช้ฮะก็จะเป็นโค้ชฮันซี่ฟลิกนะ นี่ก็จะเล่นในสไตล์ Position Game เลย ผมก็จะเข้าไปเปลี่ยนสไตล์การเล่นก่อน นี่เป็นสไตล์ครองบอลฮะ แล้วตัวอย่างเหมือนเดิมนะ ตัวนักเตะเหมือนเดิมนะ การตั้งค่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ปิด Smart Assist เหมือนเดิม แล้วก็ในครึ่งแรกผมก็จะเปิดดักล้ำหน้า ส่วนในครึ่งที่สองผมก็จะปิดดักล้ำหน้านะ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมฮะในเกมที่สองนี้นะ ผมก็จะเล่นในสไตล์ Position Game แล้วก็จะเปิดดักล้ำหน้า แล้วก็จะปิด Smart Assist การตั้งค่าเกมรับก็จะเป็นสไตล์กดดันนะ โดยที่ผมถ้าผมเสียบอลปุ๊บผมก็จะกดปุ่มเออกดดันค้างไว้เลยนะ โดยที่ผมจะไม่สับ cursor นะ แล้วก็ให้สังเกตเห็นไหมฮะ การเข้าบอลแตกต่างกันไหมฮะ เห็นไหมฮะ เข้าถึงลูกถึงคนกว่าสไตล์ Quick Counter นะ เออ โอเค แย่งบอลได้ ในส่วนเกมรุกก็ตามสไตล์เอ่อ position game นะ ก็จะเน้นต่อบอลหน่อย นี่ผมกดปุ่มกดดันค้างไว้เลย ไม่เปลี่ยน cursor ด้วยนะ อันเนี้ย นี่ฮะ ผมจะให้บอทมันเปลี่ยนเอง ผมก็ตั้งค่าเป็น auto ไว้นั่นแหละ ปึ๊บ นี่ทำเกมรุกไปทำชี่หนึ่งสองรอจังหวะวิ่งลูกนี้โอ้โห หลุดเป็นทุ่งนะหวานเจี๊ยบอย่างนี้ก็หลอดม่วงสิครับเรียบร้อยฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะ เป็นไงบ้างฮะการไล่บอลฮะดุดันกว่าสไตล์ Quick Counter อีกนะ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นนำห้าหนึ่งประตูต่อศูนย์จากซองฮึงมิน ยังไงฮะช็อตหรือเปล่าฮะ แหม ยังไงฮะกดออกเกมหรือว่าใจออกฮะ เจอลูกแรกกันฮะนาทีที่สิบสองเนี่ย ยังไงฮะ โอเค นับถอยหลัง แหมเจอคนถอดใจแบบนี้ไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่อะนะ นี่ฮะ กดไล่ pressing เลย โอเคเขากลับมาแล้วแหมเจอไล่ press คืนนะบอลอยู่ที่แฟรงค์ไลกัด กดปุ่มกดดันค้างไว้เลยฮะ ไม่มีการเปลี่ยน cursor ฮะ ปึ๊บปึ๊บทำชิ่งหนึ่งสอง ลูกนี้เจอเวอร์จิลฟันไดไล่กดดันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม ถึงตัวดีกว่านะ ปึ๊บเห็นไหมฮะดาเรนเฟเชอร์แย่งบอลได้สวย บอลอยู่ที่อเดยามี่ ทำที่หนึ่งสองไม่ผ่าน ไล่ pressing ฮะ ปึ๊บเรียบร้อย กุสนอฟแหม่จารุนิติดเวอร์จิลฟันไดไล่ press ฮะ แหม่ช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์นะก็แปลกๆนะช่วงนี้นะ ขอสับเลยแล้วกันนะลูกนี้ไม่พูดอะไรเยอะฮะ เกมนี้ก็ไม่เน้นผลชนะอะไรอยู่แล้วนะ จะมาเล่นเออ โชว์ถึงเออการเข้าบอลนะซึ่งมันแตกต่างกันโอเคเขาน่าจะกลับมาแล้วนะผมว่าเน็ตเขาไม่ดีนะ โอเคเขาสู้อยู่ นี่ฮะไล่ pressing ได้สวยอยู่ครับบอลอยู่ที่อเดยามี่ เหลียงตัดเข้าในมาออกข้างมาให้ มิเคลเปิดมาลูกนี้หมกทีมมาได้ ไล่ press นะเห็นไหมฮะแป๊บเดียวถึงตัวแล้ว อ่าเสียบอลเปิมก็เอาคืนได้เหมือนเดิมโอเคฮะได้เป็นลูกฟรีคิก ฟรีคิกลูกนี้ก็น่าลองนะ แหมขอลองสักหน่อยแล้วกันนะลูกนี้นะฟรีคิกนะ ซองฮึมินอยู่ในสนามด้วยขอเล็งประมาณเสานี้แล้วกันนะ นี่เห็น top rank เขายิงกันนะมุมนี้เลยนะ ขอปักเข้าให้ลูกนี้อือหือไม่ตรงกรอบนะแต่ว่าก็ปัดออกมาได้ ไล่ press ฮะไล่ press เลยกดปุ่มกดดันค้างไว้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าเกมแล้วสไตล์ possession game ผมไม่ได้ไล่ pressing อะไรขนาดนี้นะ นี่อันนี้ถือว่าเป็นการทดลองให้ดูเฉยๆฮะนี่ฮะกดปุ่มกดดันค้างไว้เห็นไหมฮะ เข้าถึงตัวเลยนะ สังเกตนะสังเกตการยืนเกมรับของสไตล์ possession game นะจะยืนกันใกล้นะ จะไม่ยืนกันห่างเหมือนสไตล์ quick counter นะ นี่บอลอยู่ที่มิเคลฮะ แทงมาลูกนี้ให้อเดยามี่ ตบ มาลูกนี้ยิงติดเซฟอยู่ฮะซองมิน บอลอยู่ที่เสียติ เจอคอสตูต้าแย่งบอลไม่ได้ เปิดยาวมา บอลอยู่ที่เอ็งโกโลกองเต้ ปึ๊บปึ๊บดึงจังหวะ แบ็กเติม จังหวะนี้ก็ เปิดคอร์สมาโหม่งนี้ติดบล็อกซ้ำอีกหนึ่งไม่ได้ฮะบอลเข้ามือโอลิเวอร์ขาด
Two added minutes has been indicated.
ไปเปิดมา ไล่ pressing เลย ปึ๊บสวยเห็นไหมฮะเข้าถึงลูกถึงคนฮะ โอ้ยลูกนี้ขึ้นหลังมาก่อน ไม่ได้ฮะแต่ทิ้งดีกว่าโอเคก็จบครึ่งแรกไปนะโอเคฮะในครึ่งที่สองนี้ฮะผมก็จะทำการปิดดักล้ำหน้านะ โอเคฮะทุกอย่างเหมือนเดิมนะปิด smart assist แล้วก็ปิดดักล้ำหน้าแล้วก็สไตล์การเล่นก็จะเป็นสไตล์กดดันหรือว่า pressing นะในเกมรับ เล่นเหมือนเดิมฮะในครึ่งที่สองนี้ผมก็ย้ำอีกครั้งนึงนะปิดดักล้ำหน้าแล้วนะ นี่ฮะบอลอยู่ที่เอ็งโกโลกองเต้อเดยามี่ ปึ๊บปึ๊บพยายามจะมุดไปโอเคสวย ตรงนี้ขอตบเข้ามาหน่อยยังติด โอเคฮะไล่ pressing ฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมถึงคนไหมถึงนึกถึงคนไหมฮะลูกนี้ฮะกระเด็นกระดอนไปฮะ เข้าไล่ press อีกฮะเอาให้สุดฮะ ปึ๊บมาให้ สุดฮะลูกนี้เห็นไหมฮะแป๊บเดียวแย่งบอลได้แล้วอ่าไล่ press กันมั่วแล้วช่วงนี้ ถึงลูกถึงคนฮะบอกไว้ก่อนเลยฮะถ้าได้ปิดดักล้ำหน้าแล้วเนี่ยถึงลูกถึงคนฮะ ฟาวเป็นฟาวฮะโอเคดักได้สวยฮะบาเลซี่ บีเคเข้ากลางมาอิงโลกองเต้ บอลที่ชาบี้ลองโซ่ไล่ press ฮะไล่ press ปึ๊บแยกบอลสวยบาเลซี่ ทำชิงหนึ่งสองบังคับวิ่งจ่ายมาลูกนี้ติดซีเลนี่ ไล่ pressing ฮะ โอ้ยเขาพยายามจะแก้เกมนะโดยการแก้ press คือโยน ลูกยาวใส่นะ โอเคฮะไล่ press เลย ปึ๊บดักสวย นี่ โอ้โหไล่ pressing อย่างเมามันนะ หลังจากปิดดักล้ำหน้าแล้วถึงนึกถึงคนแหมขอสับบอลม่วงหน่อยลูกนี้มาเจอ press คืนนะ นี่แป๊บเดียวแย่งบอลได้สวย ไล่ press ฮะไล่ press pressing เลยเอาดักหนักฮะ ปึ๊บปึ๊บ จังหวะนี้ก็สวยดักได้สวยขึ้นหลังมาเตะทิ้งฮะ ปึ๊บออกข้างมาลาอูน เสียติฮะ เลี้ยงก็เปิดมาลูกนี้ก็เข้ามือโอลิเวอร์คานฮะ เตะบอลยาวมาไล่ pressing ไล่ press อย่างเดียวถึงลูกถึงคนเอาให้อยู่ฮะ ออกข้างมาฮะบอลอยู่ที่เบโรติฮะเบโรติดวลกับมิเกล เอาให้อยู่เอาให้อยู่อยู่แล้วฮะลูกนี้ บอลอยู่ที่เอ็งโกโลกองเต้ โอ้ยเขาก็ press คืนเหมือนกันนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ถึงลูกถึงคน บอลอยู่ที่ซองกึงมิน เหลียงขึ้นมาใช้ความแข็งแกร่งไงโอ้ยหัวทีมแล้วฮะ แล้วก็ล้ำหน้าไปฮะลูกนี้ฮะ นี่ฮะอันนี้ก็คือความแตกต่างเลยนะ เอออย่างเห็นได้ชัดเลยนะในสไตล์ Quick Counter แล้วก็ Possession Game นะ เปิดให้ บอลอยู่ที่ ไมเคิลโอลิเซ่ฮะไล่ press ไล่ press เอาให้จนเอาให้จนเอาสวย บอลเข้ามือมาร์ติเนส เตะเปิดมา บอลที่จูมิงแฮมไล่ press สวยฮะบอลอยู่ที่ลูโทโรมาร์ติเนสยกมาลูกนี้จะให้ดิยูฟ ไม่ได้มงขึ้นหลังมาให้โอลิเวอร์คาน เปิดยาวมา โอเค บาเลซี่ได้เก็บกินเลยนะ เออเข้าถึงตัวเนี่ยเสียบอลแน่นอนฮะถ้าบาเลซี่เข้า ม้วนหนึ่งที สับลูกนี้ยังติดเซฟแหมอุตส่าห์สับบอดม่วงเลยนะ แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะสองประตูต่อศูนย์ โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะการทดลองว่าใครคือโนหนึ่งนะในสาย pressing หรือว่าสายกดดันนะคำตอบก็อยู่ในคลิปนี้เรียบร้อยนะก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าจะเล่นสไตล์ไหนนะให้เข้ากับสไตล์กดดันหรือว่าชอบแบบไหนก็ลองไปจัดตามกันดูแล้วกันนะเออลองไปปรับค่าตั้งค่าตามดูแล้วกันนะเผื่อจะเล่นดีขึ้น line pressing มันขึ้นนะแล้วก็อาจจะขึ้นที่หนึ่งกับเขาบ้างก็ได้นะ ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ